สวัสดีครับ อันนี้ชมต่อนะฮะอันนี้สองหูชัดเจนนะครับ สวยมากนะครับ เขาเรียกสุโขทัยพระประธานนะครับ งวดที่แล้วบรรยายถึงว่าเลขสี่มหัศจรรย์ ก็คือชาติ ศาสนา พระเจ้าแผ่นดิน และข้าราชการ จุดประสงค์ผมมอบให้เนี่ย ผมก็มอบ ของผมมีจุดประสงค์ของผม เพราะข้าราชการเนี่ยถ้ามีความมีระบบที่ดี มีระเบียบที่ดีเนี่ยนะครับ แล้วก็มีความสะอาด นะฮะ ถ้าหากมีความสะอาดแล้วเนี่ยนะนะอันนี้ก็เป็น พิมพ์ที่เมื่อกี้นะครับ แต่เอามาเอามาฉายซ้ำแต่คนละองค์กัน นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าหากทุกท่านเนี่ย ทำตามที่ สมเด็จโตท่านแนะนำก็คือระบบระเบียบสะอาดพัฒนา นะฮะข้าราชการเป็นผู้มีเกียรตินะครับต้องดูแลประชาชน นะฮะถ้าหากว่าประชาชนมีระบบระเบียบสะอาดพัฒนาประเทศชาติก็จะไม่มีโจรผู้ร้าย นะครับ เพราะฉะนั้นผมมอบพระสมเด็จให้ข้าราชการเนี่ย เพื่อต้องการให้ท่านไปดูแลประชาชนนะครับ ไม่ได้มอบให้ท่านไปรังแกประชาชนนะครับ นะอันนี้ก็ชมไปดูฟังผมบ่นไปก็แล้วกันนะครับ นะอ่าอันนี้ก็ให้ท่านชมถึง พวกนี้เขาเรียกว่าพวกแป้งแคลไซต์จากจากแคลเซียม นะครับ ให้ท่านชม จุใจเห็นไหมฮะ นะครับ เป็นแม่แบบ นะเพราะเพราะฉะนั้น ประชาชนหรือท่านใดก็ที่ได้รับ พระสมเด็จจากศูนย์ไปเนี่ยกรุณานะครับ ปฏิบัติตามที่สมเด็จ พุทธจารย์โตท่านสั่งทั้งสอนไว้ เนี่ยมาฮะนี่ดู นะครับองค์ครูเลยนะฮะที่โชว์ทั้งทั้งหมดในองค์ครูหมดนะครับ องค์ครูหมด นะ ก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดดูคลิปที่อาจารย์โจ๊ก นะ ผมส่งไปให้ท่านแล้วนี่ทองคำ ทองคำ นะครับมวลสารครบเหล็กไหลก็เยอะ คือถ้าหากว่าข้าราชการเนี่ย ท่านที่ได้รับพระไปหรือแขวนพระเนี่ยนะครับ นะ ก็จะมีจิตใต้สำนึกที่ดีมีคุณธรรมประจำใจ เขาเรียกว่า ต้องมีความเมตตากรุณาและปาณีนะครับ ข้าราชการเนี่ยต้องเป็นผู้ให้ นะครับ ผู้ให้ผู้รับมีความสุขผู้ให้ยิ่งมีความสุขกว่านะครับ นะผมอยากขัดขัดเกลาจิตใจผู้คนว่าให้เป็นผู้ให้ นะ อย่าเป็นผู้รับ นะอย่าเป็นผู้รับ นะครับ ผู้ให้ถือว่าดีที่สุด ผมให้ท่านไปนี่องค์นี้ท่านคงจำได้นะครับแม่พิมพ์อยู่นี่อันนี้องค์นี้เป็นผ้าที่หลวงวิจารณ์ท่านเก็บส่วนตัวไว้นะฮะตอนนี้มันมีแคนไซต์เยอะแยะเลยนะฮะเนี่ยนะท่วมเลยนะครับเนี่ยทะลุซุ้มเห็นไหมครับทะลุซุ้ม นะจำได้นะฮะนะฮะที่เฮกุยก็โชว์อยู่ นะครับแต่เขาไม่ได้อธิบายอะไร นะพูดถึงไหนแล้ว ควรเป็นผู้ให้นะครับ นะควรเป็นผู้ให้ถ้าข้าราชการให้ ให้กับประชาชนประชาชนก็รักท่านนะครับ แล้วทุกอย่างก็ตอบแทนกลับมาอย่าง คุ้มค่าที่ท่านให้นะครับ เอาละเอาคลิปนี้เดี๋ยวค่อยต่อนะครับ